สุขสำบายดีครับ พี่น้องทั้งหลาย มามาตรงนี้เดี๋ยวถ่ายเอาหน้าปกก่อน กะมื้อนี้กะพาน้องมด คนผู้ให้ครับ มาอั่นเบิ่งรถดั้มมาถ่ายเอาหน้าปกก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาปั๊บก็ฝนตกเลยเนาะไปอยากได้กระบอกดำครับ ผู้ใดมีกระบอกดำสองตันไฟฟ้าเก่านอกราคาถูกๆก็บอกสัปเหร่อหน่อยเด้อครับเด้อเพราะว่าสิเอามาใส่รถไถนี่ก็อู่เสี่ยแจ็คครับเสี่ยแจ็คกระทะเยอะแยะนี่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วครับเหลือแต่เฮ็ดสีกะไฟเชื่อมก็โอเคครับฝีมือส่ำเขาบ่
บ่เขาเฮ็ดดีกว่า
แม่นบ่ให้ไปเบิ่งใหม่อีหล่าของเขามันลวดจักมิลนั่นของเรามันลวดจักมิลนี่เพิ่นก็เชื่อมเหล็กครับตั้งเสาตั้งหยังใหม่อ๋อสีไหนสวย ไหน ไหนมาดูมาเบิ่งมาเบิ่งแต่ว่าสีมักสีนี่ว่าซั่นสีนี้บ่มันแม่นบ่อีหล่าเอาสีนี้นะสวยตรงไหน
ไม่ ไม่เอาแล้ว
ทำไมมีเงินมาดาวน์จักบาทครับมื้อนี้
ชาวบาท
ซาวบาท เอาไปเลยครับซาวบาท
ชาวบาทนี้ดาวได้ไหม
อยากได้แต่กระบอกดำนี่ล่ะสิได้ฟ้าวไปเฮ็ดรถเราเนาะกระบอกดำ ทำไมมันคอนก้องแร่งก้องแร่งอย่างนี้
มันไม่แน่นไง
สีอิหยังก่อนนะ เทาเทอร์โบ
เทา
เทาเทอร์โบ อันนั้นเขียว เขียวอึมลืมครับ ไม่รู้ว่าเขียวอะไรอ่ะ
เกี่ยวของเน่าของเน่าแก
หนังเน่าแก
เน่าแก
เขียวอึมลืม ข่อยมีหาหมื่นข่อยดาวได้บ่นี่ สวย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  เอาบ่ตกลง เอาอยู่ถึงเลขก่อนเนาะ
เอาอะไร
รางวัลที่หนึ่งงวดนี้แหละ
พูดตั้งแต่สามงวดที่แล้ว
ถ้าได้งวดนี้ซื้อเลย อีหลี สาระบ่สาหร่ายเลย
ไอ้ทำไมอันนี้เปิดข้าง
อ๋อมันก็เปิดข้างได้นั่นแหละ สาวมาแล้ว สวัสดีครับ สีนั้นงามดีว่ะ อันนี้มันเป็นร้อยสิบมั้ง นี่ขึ้นกะวะไหมครับ เขาปาดกระบะขึ้น ฝีมือพระใดวะครับสุดยอดครับ สุดจริงนะครับ ว่าติ เบิ่งวิธีการเขาบากเน็กใส่ครับ ก็ประมาณนี้ อืมฝนตก อืมฝนเศร้าแล้ว อีเขียวนาโน่นี่งาม งามบ่น้องมด ถ้าซื้อไปสิขับบ่ ขับเป็นบ่แต่รถปิกอัพยังบ่รอดอยู่
มอเตอร์ไซค์ยังลงนาเลย
อืม แต่เฮ็ดสีแล้วก็งามอยู่เนาะ ใช่ไหม ทำสีแล้วก็สวยนะ
เหม็นอะ
เหม็นสี แม่นบ่ รู้ว่าเหม็นสีเขาไปเข้าใกล้ทำไมล่ะ
หลบฝน
คนอยู่ไส
ฝนอยู่นี่
ไม่มีคน โอ้นั่นเด้เหลืออยู่คันหนึ่งนี่หมด
สีเดียวกันเลย
ไหน
สีเทาๆน่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมันสีรองพื้นตัวน่ะ มึงบ้าบ่ นี่ก็เฮ็ดสีเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้คันจองไว้โรบอคอป แต่ว่าสีแต่ตัวเดียว รถสีนี่งามดีว่ะ ครับ อูบักใหญ่บักโตเลย อ่ะคลิปนี้บ่มีแนวเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง คิดบ่ออกบอกบ่ถูกจักสิเว้าว่าจั่งใดนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับ สำบายดีครับ